สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาทักทายพูดคุยกันหลังเลิกงานนะคะ วันนี้กำลังจะปิด ใกล้จะปิดร้านแต่ลูกค้ายังไม่ออกกันเลย อืมเพราะว่า ไม่ไม่ไม่เพราะว่า ลูกค้าติดลม ลูกค้าติดลม ลูกค้าติดลมวันนี้ ตอนนี้สิบแปดนาฬิกา ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที วันนี้วันอะไรยังไม่รู้ เดือนนี้เดือนอะไร เดือน October หรอ ใช่ไหมสิงหากันยา ตุลา ตุลา อุ๊ยตายแล้วเดือนหน้าพฤศจิกาเหรอ เดือนหน้า อุ๊ยเธอ จะสิ้นปีแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วนักอะโอ๊ย ตายแล้วสงสัยต้อง ต้องทำงานอีกเยอะมากเลย อะไรนะ ปิดเสียงกันเด้อค่ะเด้อ อันคุยธุระกันแป๊บนึงนะคะเด้อ อะไรนะ โอเค อีกห้านาทีลูกค้าคนสุดท้าย ลูกค้ากลุ่มสุดท้ายไม่ใช่คนสุดท้าย เพราะว่าเซตนี้เข้ามากันสามคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เสร็จเสร็จแล้วคนหนึ่งเหลืออีกสองคนสองคนยังไม่เสร็จ อีกสองคน มันจะ สงสัยเขา เขาจะนวดแถมกันหรือเปล่าไม่รู้ก็ยังไม่ออก <laughs> หมดเวลาแล้วยังไม่ได้ออกเขาจะนวดแถมกันหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่า อ๋ออ๋อ ไอไอคน ไอคนนี้มัน อันนวดครึ่งชั่วโมง แต่ไอสองสองคนนี้มันนวดชั่วโมงคนละชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่านาที เออ เราก็ไปเร่งลูกค้าใหญ่เลย วันนี้มันวันที่เท่าไหร่ วันนี้มันวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบแปด วันอ๋อวันที่สิบใช่ไหมวันนี้วันที่สิบ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าวันที่สิบมันเป็นวัน เอาวันที่สิบมันเป็นวันอะไรพะนะ โอ้ยข่อยกับจักแมนเนาะ Monday Tuesday Wednesday Thursday วันนี้มัน Friday แม่ห้วย พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดวันเสาร์ สาธุเด้อวันเสาร์พรุ่งนี้เรามี book พรุ่งนี้เรามี book สิบเอ็ดโมง พรุ่งนี้เรามี book สิบเอ็ดโมงสองคนเด้อ ฮะ no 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 สิบเอ็ดโมง ไม่ได้มาด้วยกัน ต่างคนต่าง book เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะต้องมีคนทำงานสองคนนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะต้องมีทำงานสองคน เพราะว่า ที่จริงพรุ่งนี้มันเป็นวันที่ นะท่านผู้ชม อันนี้คือนั่งคุยให้ฟังนะ เพราะว่า เรานั่งรอลูกค้า เพราะว่าปกติก็จะประมาณนี้แหละ เราจะปิดประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งนี่ลูกค้าคนสุดท้ายนี่จะต้อง book มาหกโมง อืม สิกินอีหยังดีอะ พูดถึงว่าวันนี้นะมีไหม มันก็น่าจะมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์ เราจะไลฟ์สด เราจะมาไลฟ์ที่ทำงานดีไหม ไม่ไงเพราะว่า แบบกาแฟก่อนนะแป๊บนึง อะไรนะ ไม่เพราะว่า อะไรนะ วันนี้ลูกน้องจะกินนะ <laughs> ลูกพี่ง่วงแล้วตอนเนี้ยง่วงมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเป็นโบชัวนะ เป็นโบชัวที่เราต้องทำ hair keratin อันนี้แบบ Every Best Girl Beauty Studio อันนี้เขาเป็นแบบไอเนี้ยเขาเป็นสตูดิโอเหมือนว่าเป็น beauty อ่ะเพิ่งมาเปิดใหม่ Opening time six day a week เอ เอ็ม ถึง เซเว่น เห็นไหมเขาเปิดเวลาเดียวกันกับเราเลย เขาเปิด สิบโมงเช้าแล้วก็เขาก็ เลิกทุ่มหนึ่ง เราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมี section ของเรา แต่ก่อนเราเคยทำไอ้ body wax นะ แบบแว็กขนอะแว็ก แต่ทีเนี้ยมัน เราไม่ไม่ไม่ใช่เราทำเองนะ ก็เหมือนกับว่ามีคนมาทำ เออ ก็คือรับ รับคนมามาทำแล้วก็ พี่คนเนี้ยเขาทำเขาแว็กขนได้ด้วย เออเขาแว็กขนได้ด้วยแล้วเขาก็ เอออะไรนะ แว็กขนได้ด้วยแล้วก็อ่า เขาแว็กขนได้ด้วยแล้วก็เขาก็อุ้ยตายแล้วลูกค้ามาแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะจ๊ะที่รักส่งลูกค้าก่อน ลูกค้ากำลังจะไป โอเค ลูกค้าจะไป ลูกค้าจะไปก็คือจะไปทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะหันหน้ากล้องไปทาง ไปทางอื่นนี่แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็กิ้ว อืม ไม่ไงเพราะบางคนเขาก็ไม่ถือหรอกนะ แต่ว่าแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไงแบบเหมือนว่าคนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ชอบไง ที่จะเพราะว่าบางทีเราไลฟ์สดหรือว่าเราถ่ายวิดีโอเขาอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเออเอาไปลง เป็นที่สาธารณะอะไรเงี้ยเผื่อคนโชคร้ายไปเจอแบบคนรู้จักโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คิดค่าแรงก่อน <laughs> คิดค่าแรงให้ลูกน้องก่อน อันนี้เราจะเราเราเอ่อทำงานเราจะจ่ายวันต่อวันนะคะอืมเราจะจ่ายวันต่อวัน เราจะไม่มีการอม เราจะไม่มีการอมเงินลูกน้องนะก็คือเหมือนกับว่าเขารับจ้างเขาทำงานเนาะทำงานแบบรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมีเงินแบบสดติดมือทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะจ่ายแบบทุกอาทิตย์นะเงินเดือนเขาจะออกทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เราไม่เลย ปุ๊บรับ เสร็จงานปุ๊บจ่าย ไปได้บางคนอ่ะบางคนมาแค่ครึ่งวันนะไอ้คนที่แบบว่ามามาแบบมาเหมือนทำรายชั่วโมงอย่างเงี้ยมาเหมือนกับว่าบุ๊กลูกค้าประจำเขาอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าวันนี้เขาจะมีลูกค้าประมาณ บุ๊กไว้สามคนใช่ไหมเออพอทำสามคนเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยเราจ่ายเลย เออเราจ่ายแล้วเขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยอืมเขาก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อพาลูกไป ไปรับลูก หรือว่าไปช้อปปิ้งหรือว่าไปทำกับข้าวให้สามีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะได้ไปตรงนั้นไง อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นะเพราะว่า คนทำงานรายวันอะรายชั่วโมง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราจะจ่ายเขาเป็นอาทิตย์ก็ได้ หรือว่าจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้ไงแต่เราก็ ไม่อยากแบบ เอาเงินตรงนั้นอะมามามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยอืมมามากองไว้อะไรเงี้ยเราก็สู้แบบจ่ายจ่ายเขาไปเลยแบบที่เหลือก็คือเป็นของเราอืมเราก็ลงบัญชีอะไรอย่างเงี้ยไว้ คนทำงานส่วนมากเขาก็อยากได้เงินทุกวันนั่นแหละ อืม เพราะเขาทำมาหากินเนาะเขาแบบเขามีรายจ่ายทุกวันไง เราคิดว่าเราเขามีรายจ่ายทุกวันไงเออค่ากับข้งกับข้าวค่าเดินทางค่ารถค่าน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเอาสามารถเอาเงินตรงเนี้ยมันไปหมุนได้ไง เราก็คิดประมาณนั้น ซึ่งเปรียบเปรียบเทียบกับร้านอื่นอะไรเงี้ย ร้านอื่นเขาจะไม่จ่ายนะในในนี่แหละในเมืองเนี่ยร้านไทยเหมือนทั้งร้านไทยร้านจีนร้านฝรั่งอะไรเงี้ย เออเงินเขาจะออกแบบเป็นรายเป็นรายอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ก็คือเสร็จงานแล้วก็ เสร็จงานแล้วเราก็ เราก็จะจ่ายเลยเป็นวันต่อวัน สี่ อันนี้ แกล้ง ห้าสิบบวกห้าสิบเท่ากับ อันนี้เราจ้างเราให้ชั่วโมงละยี่สิบนะชั่วโมงหนึ่งเราให้ยี่สิบปอนด์ แต่ก่อนแต่ก่อนนี้ไม่มีใครจ้างนะจ้างแบบสิบห้าปอนด์สิบปอนด์สิบห้าปอนด์ เอาอย่างอย่างมากก็คือสิบห้าปอนด์ อืม สิบห้าปอนด์แต่ทีเนี้ยพอพอเรามาทำก็มีที่เรานี่แหละทำเออทำจ่ายให้ยี่สิบปอนด์ไปเลย ต่อชั่วโมงเพราะว่าเราไม่มีประกันให้เขาไงอย่างอย่างถ้าร้านร้านอื่นเนี่ยเขาจะมีการันตีให้ เขาจะมีการันตีให้วันหนึ่ง อ่าวันหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีการันตีให้ก็คือวันหนึ่งสามสิบ สามสิบปอนด์นะแต่ก่อนสามสิบปอนด์เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นห้าสิบปอนด์หรือว่าสี่สิบห้าปอนด์ เราไม่แน่ใจอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นการันตีให้ลูกน้องแล้วแต่ทีเนี้ยเขาจะจ่ายรายชั่วโมงนี้ถูกก็คือประมาณสิบสี่สิบห้าปอนด์ แต่ก่อนไม่ถึงด้วยซ้ำสิบกว่าปอนด์อืมสิบปอนด์ต่อชั่วโมงนึงแบบนวดแบบไปชั่วโมงนึงออกก็จะได้เงินสิบบาท อืมพอเราแบบเรามาทำเองไงเราเลยรู้ไงว่างานนวดมันไม่ใช่งานยากเออมันไม่ใช่งานง่ายนะมันเป็นงานที่แบบว่าเหนื่อยอะ เหนื่อยแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเราด้วยนะบางบางทีอะเข้าตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่าบางทีอะถ้านวดเยอะๆมันมีช่วงหนึ่งนะช่วงเปิดร้านใหม่ๆแบบ โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยทำกันสองคนนะ คือแบบ นวดลูกค้าจนตัวเองชานะอืมชาไปแบบคือไม่มีความรู้สึกเลยอะชาแบบ แขนเขินเนี่ยชาไปหมดเลย เพราะว่าเราใช้ไงใช้แรงแขนแล้วก็ใช้ไหล่เราอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็แบบ พอช่วงหลังๆมาเราก็เลยพัฒนากัน ไม่ใช้มืออย่างเดียว <laughs> ใช้ตีนช่วย เราก็จะใช้ตีนมั่งใช้เข่ามั่งใช้ศอกมั่งอะไรเงี้ยนวดไปพอ ไอ้นี่มาเอาตายแล้ว ว่าจะคิดเงินมาสั้นโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ <laughs> แป๊บนึง เดี๋ยวนะไม่รีบกันเลยทำอะไรกินกันไปก่อนแป๊บ ทำอะไรกินกันไปก่อน อันนี้ก็ง่วงเหมือนกัน ทำกับข้าวให้แม่กินแล้วโอ้ตายแล้วเพื่อน โอ้ no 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 สาม โอ้ย หาเงิน คิดดูนะว่าหาเงินวันละร้อยปอนด์อะวันละร้อยอย่างอย่างอย่างถ้าถ้าคุณไม่ได้จริงๆเนี่ยนะ ห้าสิบหกสิบบาทอะเขาก็อยู่ได้แล้วนะเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไง อืมเขาอยู่กินอะอย่างสมมติว่าเราคุณได้ลูกค้าสามคนอะ คูณ เนี่ยวันหนึ่งอะคุณมีรายได้ประมาณสองพันห้านะ อืมสองพันห้าทุกวันอะ วันละสองพันห้า เอาวันละสองคิดเป็นเงินไทยนะ สองพันห้า อย่างวันละสองพันห้าอย่างอาทิตย์หนึ่งถ้าคุณทำงานทุกวันอะทำงานทุกวันทุกวันเนี่ย เอาคิดไปอาทิตย์หนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอะเดือนหนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งอะตกหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นอะ เงินไทยนะ <laughs> ไม่ใช่เงินที่นี่นะแต่ถ้าเงินที่เนี่ยสองหมื่นอาทิตย์หนึ่งสองหมื่นไม่พอใช้ ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าคนที่แบบว่าเขาไม่มีค่าใช้จ่ายเขาไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟค่าบิลค่าเช่าอะไรประมาณเนี้ยเขาก็อยู่ได้นะเป็นเงินเก็บของเขาอะรวยเลยแหละ เออทำงานอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราอะมันมันเหมือนกับประมาณว่า <laughs> เราอยู่คนเดียวเราต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นอะเงินเท่าเนี้ย ถ้าละถ้ารายได้เราอะตกอาทิตย์หนึ่งประมาณสองหมื่นอะสองหมื่นเงินไทยเราไม่พอนะไม่ cover ค่าใช้จ่าย เออคิดดูแล้วกันว่าเดือนเดือนหนึ่งอะ เราจะต้องทำเงินเท่าไหร่เราถึงจะอยู่ได้ การทำงานที่ที่ ที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า หนึ่งงานเขาทำได้เงินก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายเขาสูงมากนะค่าครองชีพแต่ถ้าเปรียบเทียบกับกับยุโรปบางอ่าด้วยกันเนี่ยที่เนี่ยที่ประเทศอังกฤษอะถือว่าค่าครองชีพถูกนะ อ่าถูกกว่าพวกพวกพวกโซนยุโรปทั่วไปแบบเยอรมนี ฝรั่งเศสเยอรมนีนอร์เวย์สวีเดนอะไรพวกเนี้ยอืมฝั่งทางโน้นอะค่าครองชีพอะโดยเฉพาะที่นอร์เวย์นี่ค่าครองชีพก็จะสูงมากสูงกว่าที่นี่ ที่เนี่ยถือว่าถือว่าถูกนะ ยิ่งยิ่งเราไม่ได้อยู่ในในตัวเมืองลอนดอนอะเราไม่ได้อยู่ในในลอนดอนในอังกฤษอะเราอยู่เวลส์เนี่ยค่าครองชีพค่อนข้างที่จะถูก สามารถอยู่คนเดียวได้แต่ถ้าคุณไปอยู่อย่างแบบไปอยู่อังกฤษนะไปอยู่อังกฤษบางเมืองนะเมืองใหญ่ๆนะ หรือว่าไปอยู่ในแบบลอนดอนอะไรเงี้ยคุณอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก คุณจะมาทำงานแค่แบบว่าใช้แรงงานอะไรเงี้ยค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ยคุณจะไปเช่าบ้านอยู่ที่ไม่ได้อะ ค่าน้ำค่าไฟคุณยังไม่พอเลยอืมค่าบินมันยังไม่พอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ แบบอ่านี่แบบไม่ใช่มันไม่มันไม่พอจริงถ้าคุณจะอยู่ คนเดียว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้ทำไมมันเร็วจังเลยเดือนเดือนเดือนหนึ่งมันแป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วอืมอันนี้มันประมาณวันที่สิบกว่าแล้วไหม จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบหกโอ้ตาย เร็วมากเลยอะ มันมีบุ๊กล่วงหน้าด้วยด้วยนะ มีบุ๊กล่วงหน้าสามวัน โอ้ยตายแล้ว ต้องยืนเคลียร์นั่งเคลียร์ไม่ได้เก้าอี้มันต่ำเนี่ยว่าจะไปซื้อแบบเก้าอี้สูงๆมาไอ้เนี่ยเก้าอี้มันต่ำ จะหาว่าเรา ใส่ชุดเหมือนหมอ มีคนบอกว่าใส่ชุดเหมือนหมอ ไม่อันนี้มันเป็นเสื้อคลุมนะผู้ชมมันมีแบบมันเป็นเสื้อคลุม มันเป็นเสื้อคลุมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ชุดวอเอ้ยชุดอะไรนะ เออเราใส่ชุดธรรมดาไงใส่ชุดแบบเออทั่วๆไปอะไรเงี้ยเราก็ใช้แบบเสื้อกาวตัวเดียวคลุมอะไรเงี้ย กันน้ำมงน้ำมันกันเสื้อผ้าเปื้อนอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวก็ต้องแบบใส่แขนยาวอะไรประมาณนั้น นั่นแหละแล้วก็เหมือนคุณหมอใช่ไหมเหมือนพยาบาลอ้าวดิฉันก็เป็นหมอนะคะหมอนวด ดิฉันก็เป็นหมอเหมือนกันค่ะแต่หมอนวดเออนั่นแหละ แล้วเราก็มันมันก็มีแบบ มันก็มีอะไรแบบ หลายอย่างนะที่จะต้องพูดอะ ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบหก ขัดขัดไปหมดเลย ไม่คนเราอ่ะ มันจะมีแรงนะ มันจะมีแรงบันดาลใจอ่ะ ถ้าแบบว่าถ้าคุณทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย คุณคุณเห็นเงินใช่ไหมคุณเห็นเงินทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีกำลังใจไงว่าเหมือนวันเนี้ยก็คือสาเหตุที่เราแบบจ่ายค่าแรงวันต่อวันนะเพราะอย่างอย่างเรานะสาเหตุอย่างเราเรื่องเราเหมือนกันเวลาเราไปทำงานเนี่ยเราได้เงินมาทำงานเสร็จปุ๊บเราได้เงินเสร็จปุ๊บเรามาดูเนาะ เออเรามาดูแบบเออเราก็มีกำลังใจบอกอุ้ยตายแล้ว วันนี้ได้แค่นี้นะ ถ้าพรุ่งนี้นะเราเราทำอีกเราก็ได้แค่นี้ ถ้าเราทำเยอะเราก็อาจจะได้แบบเยอะกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยอืมอืม มันก็คือเหมือนว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบ เขาขยันทำงาน เราก็ ก็นี่แหละ โอ้ยเหนื่อยแล้วแม่ เหนื่อยมากเลยวันเนี้ย ดูก่อนดีว่า โอ้ยเก็บตรงเก็บเตียงเรียบร้อยกันเลยยังจะกลับบ้านละ เปิดฮีทกันไว้เหรอ ปิดฮีทด้วยนะ เปลืองนะจ้า ปิดฮีทปิดไฟด้วยจ้า เดี๋ยวเราก็จะได้ไปกันแล้วนะจ้า เออ ปิดฮีทปิดไฟ เราต้องช่วยกันประหยัดนะคะ หมูเนี่ยค่าใช้จ่ายเราเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราก็จะปิด ปิดไฟ ปิดค่าใช้จ่าย โอเค เราก็จะไปละ นะ เรา เตรียมตัวนะคะ ปิดร้าน หิวข้าวแล้วไปทำกับข้าวกิน อันนี้ก็คือนั่งนั่งนั่งพูดคุยนะ นั่งนั่งพูดคุยให้ฟังเฉยๆใครอ่ะ ก็นี่แหละ ทักทายคุยไปทำนู่นทำนี่ที่จริงอะอยากจะไลฟ์สดนะ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดเลยเนี่ย เราไลฟ์ได้อะ อืม เพราะว่าไอ้ตรงที่ห้องไลฟ์สดเนี่ยมันตรงกับ ห้องลูกค้าไงอืม ตรงที่ห้องลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะอู้อู้อู้เดี๋ยวพึ่งเนี่ย เดี๋ยว อืมมันก็จะมีเวลาแบบขึ้นไปดูไปอะไรเงี้ย อุ๊ยตายแล้วโอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะกลับบ้านละอืม เราจะกลับแหละ แต่เจอเจอกัน คืนนี้เราไม่ใช่เจอกันคืนนี้ เจอกัน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ